สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว จอยอีหยังวะ Nintendo Switch เหลียงจือเสี่ยวเมาเหลียงจือเสี่ยวเมาแมวน้อยคุ้มราคาละกันตั้งชื่อยี่ห้ออีหยังก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า เป็นจอย mini ครับ พอดีของผม จอยคอนของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสื่อมแล้วครับ และน่าจะเป็นถ้าทุกคนเล่นnintendo switch ก็น่าจะ ทราบกันดีว่าจอยเขาค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับ เพราะมันชอบถลายไปเอง แล้วเล่นเกม ผมเล่นเกม Hades แล้วไม่สนุกเลย มันเหมือนกับว่า มันหลุดท่ามันหลุดนะครับ ก็เลยต้องไปลอง พอดีวันนี้ไปเดินโนวาที่ไต้หวันแล้วก็ได้จอยมานะครับ เห็นมันราคาประมาณราคา 900 บาท ไม่รู้ที่ไทยอาจจะถูกกว่าหรือเปล่า แต่ว่า มันจำเป็นต้องใช้ก็เลยซื้อมาก่อนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสีมันได้ครับ คนขายบอกว่า เอ้ย มันเล็กนะ ไม่เหมาะกับมือผู้ชายหรอก เอาเป็นตัวอื่นไหมที่ราคาแพงกว่านี้ แต่เราจริงๆจริงๆจอยมัน จริงๆจอยมันก็ไม่จำเป็นหรอก แต่ว่าเราเผอิญว่าเราเห็นว่าสีมันได้จริงๆ แล้วมันก็ดูเอามาเล่นกับ Hades เกมแบบว่าเกม dark dark หน่อย มีเลือดสาด มีอะไรอย่างนี้ ดูแบบว่าท่องเที่ยวไป ในนรก แต่ว่าเราเอาคำหวานแหววมาใช้ เล่นกับเกมนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ test การใช้งานให้ดูนะครับ โดย ซื้อมาเราก็ไม่ผิดหวังเลย เพราะว่า มันจริงๆก็ไม่มีอะไรมากตัวมันก็สั่นได้ แล้วก็น่ารัก แล้วก็ไม่ก็จับถนัดมืออยู่ แล้วมันก็ connect ง่ายครับ กดปุ๊บก็ connect ได้เลย แล้วก็เป็นไร้สาย หรือว่าจะทำแบบสายก็ได้ แต่ว่าถ้าชาร์จเนี่ยก็จะอยู่ได้ ข้อเสียก็คือ ชาร์จ 3 ชั่วโมงอยู่ได้ 7-8 ชั่วโมงครับ ด้วยความที่แบตเตอรี่มีแค่600 นะครับ ความจุ 600 แล้วก็ ทางคู่มือเนี่ยเขียนว่า บอกว่าห้ามชาร์จกับ ที่ชาร์จ ที่มากับเครื่อง Nintendo Switch ก็คือห้ามใช้ที่ชาร์จที่เป็น Quick Charge ทั้งหมดนะครับ Fast Charge ทั้งหมดก็คือ จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม อ่ะ ตายละ เราต้องไปซื้อที่ชาร์จแบบที่ไม่ใช่ แบบเร็วมาซะแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยความที่มันอาจจะผลิตจากจีน ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ ทนมากอยู่แล้ว Made in China นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกสีมันน่ารัก อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลอง test กับ เกม Hades ดูนะครับ จะบอกว่าเกม Hades ดีมากเลยอะสนุกมากเลย เอ๊ะ นี่เราไม่ได้รีวิวจอยนี่ เรารีวิวเกมหรือเปล่า ก็คือมันเป็นเกมที่ดีมากจริงๆ แบบว่าบทพูดตัวละครอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มันเป็นมากกว่าเกมต่อสู้อะมันเป็น RPG มันรวมทุกอย่าง มีตกปลา มีโอ้โห แบบมันวาไรตี้ มันสมควรที่ได้รางวัลมากจริงๆนะครับ แล้วบทพูดของเทพอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่ะ เราไปดู ผมทิ้งไว้ให้ทุกคนดูจอยดีกว่า ว่าความถนัด การกดมันๆ คือผมอาจจะทำจอยพังเพราะว่า เป็นคนที่ต้องกดพร้อมกันนะฮะ เพราะว่าต้องเวลาแบบว่ามันเหมือนมันมันมือแล้วผมก็กดไม่ทัน จะมากดกระโดดแล้วกดปล่อย normal อย่างเงี้ยก็ไม่ไหวไหม ก็เลยต้องกด พร้อมกันเงี้ยครับ อันนี้เป็นอาวุธหมัดนะครับ พิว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  ไม่ค่อยชอบหมัดเท่าไหร่ ชอบอันนี้มันสะท้อนได้ มันเป็นโล่ที่เหวี่ยงไป เหมือนผมเอาอันนี้ชนะบอส ได้มั้งครับ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าใช้หมัดหรือเอาโล่ชนะบอส ครั้งแรก นี่เพิ่งชนะได้ครั้งแรกเอง มันต้องชนะอีกตั้งหลายครั้งก่อนจะเจอบทสรุป เพราะว่าต้องไปช่วยแม่ครับ เอาแม่กลับมาเป็นราชินีแห่งนรก อันนี้ก็ชอบเป็นหอกมันไกลดี ดาบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยถนัดชอบหอกแล้วก็โล่แล้วก็ปัด ปืนก็รู้สึกเฉยๆครับ เนี่ยครับประมาณนี้ก็จอยก็ไม่ได้เล็กนะครับ ก็ถนัดมือผมอยู่อะครับมือผมก็ผู้ชายทั่วไปนะฮะ แล้วก็ชอบสีชอบถึงแม้จะ made in China แต่ว่าสีก็ทำออกมาน่ารักดี แล้วก็ซื้อมาเพราะว่ามัน contrast กับเกมที่เล่นดีนะครับ เกมโหดๆกับจอยแบลๆนะฮะ ดูซิว่าผมจะ ทำให้ผ่านสู้บอสได้ครบอีก 9 ครั้งหรือเปล่า ยังไม่ชนะสักทีหมายถึงว่ามันจะต้องสู้อีก 9 ครั้งถึงจะพบกับบทสรุปที่แท้ทรูครับ ครับ งั้นฝากจอยไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ